คนยินดีต้อนรับช่องTararat Sriurai.com ค่ะเพื่อน มาที่เราจะมารีวิวเครื่องเขียนในกระเป๋าใบนี้กันนะคะ แต่มันดูเก่าไปนิดนึงเพราะว่าใช้ตั้งแต่ม.4 แล้วนะคะ ผมจบม.6 แล้วนะแล้วก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมด้วยนะคะ แล้วก็พี่โหน่งอย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะ แล้วก็พี่โหน่งตั้งใจดูให้ดีนะนอกจากมารีวิวเครื่องเขียน แบบที่เก็บเงินซื้อเองได้อะไรได้เนาะ สะสมเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้พี่หนุ่มดีใจมากๆเนาะก็ ให้หากพี่น้องทุกคนอย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวมารีวิวเลยว่าในกระเป๋าพี่อ้อมมีอะไรกันบ้างเริ่มแรกรีวิว ลิปสติกนะมันนี้ก่อนเลยของตาช้างนะคะนี่โฟกัสไหม เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นี่ของตาช้างนะคะ ไซส์เล็กแล้วก็ นี่ที่ได้จากซองสุ่ม ละ20 บาทยังไม่เคยรีวิวให้ดูเลยเนาะ อันสีฟ้านี่ดู นี่ เป็นไงแต่ไม่มีลายนะมีลายให้ตรงข้างหน้านะคะ แล้วก็กระดาษโน้ต พอจับได้มาก็ กระดาษโน้ตได้หลายแผ่นเลยนะคะเพื่อนนี่ใช้ได้นานมากเลยค่ะเพราะว่าชอบสะสมนะคะ ไฮไลท์ มีปากกาไฮไลท์แต่พี่ห้องซื้อ อันนี้ก็ ของเก่านี่แหละก็เอามารีวิวให้ดูแต่ก็ใช้ดีมากเราสามารถลบได้ด้วยนะคะแล้วก็เพื่อหาชื่อได้ตาม วิดีโอได้สมใจแล้วนะนักเขียนทั่วไปเลยนะคะเนาะสำหรับรุ่นน้องนะสำหรับงบน้อยนะคะ อันนี้ก็ของไมเนอร์นะคะเพื่อนนี่ไมเนอร์เพื่อนเคยเห็นอยู่แต่ก็ ราคาก็ถูกอยู่แหละแต่ก็หาซื้อกันได้นะคะทั่วไปแล้วก็ที่เซเว่นก็มีเหมือนกันนะคะ นี่ก็ปากกาแดง ของ วินเอเนเจลนะคะเพื่อนนี่ โฟกัสไม่เอ่ยเนี่ย โฟกัสไหมโฟกัสไหมนี่ ไม่เอ่ยนี่ เนาะ นี่ก็เป็น ได้ตั้งแต่ปีใหม่นะเพื่อนนี่ เป็นปากกาดำเหมือนกัน นะ ที่เหลือก็เป็นโซนปากกาน้ำเงินนะคะเพื่อนนี่ นี่ดู เยอะมาก แต่ ในกระป๋องนะมี ในกล่องนะมีเยอะเลยนะคะเพื่อนแล้วก็มารีวิวให้ดูเท่านี้มีอะไรบ้าง นี่ของซากุระก็ใช้ดีนะคะเพื่อนแล้วก็ นี่ก็เป็นปากกาลบได้นะแต่ก็ พอติดอยู่แหละ เนาะ นี่ปากกาที่สุ่มมาได้นะคะเพื่อนๆนี่ปากกาที่สุ่มมาได้นะ นี่ปากกาที่ซื้อจากแมคโครมานะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมเอ่ยลายหมา เห็นไหมเอ่ย นี่ซูมให้ได้ชัดเจนเลยนะคะจับแบบนี้เลย จับถือรีวิวอย่างนี้เลย นี่ปากกาที่ซื้อจากร้าน20ก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะเพื่อนแล้วก็ ปากกาอันนี้ก็ไม่รู้คือรุ่นอะไรเนาะแต่ก็พอใช้ได้อยู่นะคะ ของทั้งหมดมี ประมาณเท่านี้นะคะเพื่อนนี่ มารีวิวให้เท่านี้นะแต่ก็หาซื้อกันได้ร้านค้าทั่วไป เซเว่นอีเลฟเว่นหาซื้อกันได้ด้วยนะคะ ราคาถูกแต่ไม่แพงมากเกินไปนะอันนี้โปรโมทให้นะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ถึงให้กันเลยนะคะเพื่อแล้วก็ อยากให้พี่โดดดีใจมากๆก็คือ อีกไม่กี่เดือนจะมาเกิดพี่โดดแล้ว น้องออนจะทำคลิปนี้ ส่งถึงคนรักให้มากที่สุดค่ะคือพี่โดดเนาะ พี่ทุกคนเป็นพยานด้วยนะคะขอบคุณค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามชมด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย โชคดีการทำงานทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะแกงเส้นมูลสู้ๆ